สบายดีสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนนะจ๊ะครับสบายดีพี่น้อง บ่าวแป๊บเป็นมือกล้องให้สาวลอยพี่น้องมื้อนี้อยู่ในช่องสาวลอย เคยมาฮอดแล้วพี่น้องเกี่ยมขบวนสีแห่พี่น้องจ๋า <laughs> มีประตูเงินมีประตูทองข้างแน่พี่น้องเจสีเป็นคนคุมด้านนี่พี่น้อง ส่วนเคยกะอีกอยู่พังคนละภาคทางพี่น้องเดี๋ยวกะสีแห่เข้ามาแล้วพี่น้อง ถ้าจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวก็สิเริ่มขบวนแห่พี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงกว่าๆแล้วพี่น้อง สิเข้าพาทุก สิเข้าอันพิธีพี่น้อง นี่คือประตูเงินประตูทองแม่นบ่ <laughs> ประตูเงินประตูทองพี่น้อง ตอนนี้กำลังกาเกียมลัดประตูเงินประตูทองพี่น้องแล้วก็เจ้าก็สิได้แห่เข้ามา อันนี้คือแขกทางเจ้าบ่าวพี่น้อง เจพลล่าเป็นคน เจพลล่าเป็นคนอันเป็นแม่ซื่อพี่น้องทางข้างทางพายซ้ายพี่น้องจ้า เดี๋ยวสีขบวนเริ่มขบวนแห่กันเข้ามาพี่น้อง ตอนนี้เคยกะมาฮอดแล้ว อ้าวเจสีจะเป็นยังบาดนี่ <laughs> จะเป็นยัง
คอยซ้อมมัน ซ้อมข้างโอ้ยซ้อมมัน
ซ่อม ซ่อมคอ โค <laughs> เจสีเป็นคนคุมด้านนี่พี่น้อง เป็นคนคุม ด้านประตูเงินประตูทองพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้มื้องามยามดีพี่น้องงานเอื้อยพี่น้อง งานสาวหลอยพี่น้อง อ้าว
โอ้ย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 
<laughs> สามเทือสามเทือเอาอีก
ฝ่ายเจ้าบ่าวขานมา เจสีเจ้าสาวก็ขานกลับพี่น้อง
เจพลล่าเป็นแม่ซื่อพี่น้อง ทางฝั่งฝ่ายซ้ายเนาะ ว่าแม่นเสียงไก่แม่ภาคก็โลด
แต่งชุดเจ้าบ่าว
นี่คือประตูเงินประตูทองพี่น้องสามด่านพี่น้อง
เจ้า
ตอนนี้เดี๋ยวก็
พี่น้องจ้า
สิได้แห่นะพี่น้อง
รอรุ่นซองน้ำเจสีกับซาวันเดี๋ยวพัชรีซองกับซาวบาท
สิได้ซองเท่าไหร่
ครึ่งได้เอาหุ้นกันครึ่งนะครึ่ง
เจสีเป็นคนคุมด้านนี้พี่น้อง
เอาประตูหนาต้องเอาหนักๆแล้วเจ
นางอำมาลานะจะเอาประตูหน้า
เจ้า แมนเพิ่นเป็นแม่เล่าเพิ่นสิอยู่
เอาเมียเล่า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้กระเทยออกก็ออกมา เพิ่นน่ะแม่กระเทย
เพิ่นย่านได้อันร้านกระเทยบ่
เพิ่นอยากได้ร้านกระเทยเพิ่นแล้วเพิ่นสิอยู่หนา
จงภูมิใจเถ
เห็นว่าเมียิ
ดที่เกิดเป็นกระเทยลูกนะ
สามประตู
มีสามด่าน
เจอรถถึงมาม่าเลยจะบ้าตาย
อุ้ยพายุ
รถฝุ่น
รถขี้ฝุ่น
พายุทอร์นาโด
พายุทอร์นาโด
พายุใต้ฝุ่น
เอาโบกเข้าไว้ไป
โอ้ยเจสีเขาสิลัดป้นจะอยู่ตรงในคอนะ
พุ่น
ให้สิมาพ้นคนบักหลวงหลาย
นี่ไปลัดรถนี่นะ
เอาบ่แม่นรถแห่บ่นั่นน่ะ
เนาะ
รถบรรทุกรถแห่ละวะ
เอาก็รถแห่ก็ลูกรถแห่มาซ้าย
คือลัดประตูเงินประตูทองพี่น้องสามด้านลวดเลย <laughs> เจสีเป็นคนคุม ขบวนมาแล้วพี่น้องขบวนมาแล้ว ขบวนเคยมาแล้วพี่น้อง แห่มาแล้ว ห้องดังๆแน่ห้องดังๆแน่ <laughs> มาแล้วพี่น้องมาแล้วเคยมาแล้วพี่น้อง
แม่เท่าเอ้ยลูกเคยมาแล้ว
ลูกเคยมาแต่ซ้าย บอกลูกเคยมาแต่ซ้าย
เธออยู่นี่
อันนี้คือพายทั้งเคยพี่น้องทั้ง ฝ่ายตรงขามเนาะพี่น้อง กันมีแต่คนเขาเจ้าเองนะพี่น้องมากับพวกมาร่วมกันกับ คนทางบ้านเฮาพี่น้อง เจอำมาลาลัดประตูเงินประตูทองพี่น้อง
เพราะฉะนั้นต้องเป็นลูกใหญ่ๆเท่านั้น
ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง
ลูกน้อยใครบ่ได้
โอ้ เจอำมาลาจัดหนักพี่น้อง เคยแต่สิบกล้าเขาเฮือนพุ่นแล้วพี่น้องจ้า
เปิดก่อน
ใช้ผู้เฒ่ามาต้อนรับ เพื่อมันสิหาแก่ได้ เขามาถามมาถามผู้เฒ่า อะไรมันออกไปดูแล้ว เบิ่งตาเป้าบ่ได้เด้ ต้องเบิ่งเลย คนเข้าไปใกล้ๆคนเขาสิถามนั่น
ไปไปผู้เฒ่าเขานะพายสงครามเลยเขาไป
มันต้องจุบกาแฟถุงนึง
ใจเอามาละเอานักพี่น้องสิได้เคยอยู่บ่มือนี่
ยับเข้ามาอีกจังสิถามนี่ยับเข้ามา
เข้ามาพี่น้องสามด่านสามด่าน
เ
เข้ามาเลยพี่น้อง โอ้ด่านท่านนี่คือคู่แฝดพี่น้อง น้องกำอ้าวยังมีด่านน้อยอีกพี่น้องเอ้ย เกือบแม่นเคยบ่ได้เข้ามาพี่น้อง ทางกันค่ายเจ้าสาวโหดเกินพี่น้อง ลัด3-4ด่านลวด เคยเข้าเฮือนไปแล้วพี่น้อง
เขาเนาะให้เอามีนี่ไว้ทางข้างเขา เออนั่งไว้ นั่งไปนั่นแหละ
อาจจะแบ่งรถ
เอาออกมานั่งเออมานั่งไปเลยเออ
เอาหน่วยเดียว
นั่นแหละ
แบ่งมันเครื่องกันจะซักรถ
บ่หน่วยเดียวแล้ว ไปเดินแค่นั้นเด้อบอกแล้วบ่
เอานี่ สองคำเอาบ่เอาคำใหญ่เพราะว่าไข่มันก็ใหญ่อยู่แล้วเอาคำน้อยๆนะเอาลูก
ลูกใหญ่ก็ได้นะของปากกว้างอยู่ เฮ้
แคนเพชรพอมันงามเพชรที่ ใช้จอกเอาเด้อ
เอาพริกหลาย
จอกเย็นน้ำ
จอกนั่นเด้พ่อใหญ่เด้นั่นนั่นเด้เออ
ทั้งนี้ได้เฮาเนาะ
เออแม่น
เบื้องได้คุยเบื้องได้นี่
เบิ่งหัวป้อนเท้าป้อนซ้ายป้อนนางเจ้าหัวเนี่ยหัวน่ะมันขึ้นเทิง
ป้อนไข่พี่น้อง
มันเต็งซ้าย
เนี่ยนี่บ่
แม่น
บ่บอกกันนี่แหละ
เอาห่อนเนี่ยมั้งเอาออก
อารมณ์มัน
เจ้าจ้ำแล้วนี่
ใจเย็นๆใจเย็นๆต้องนั่งแน่ของเรา
ป้อนไข่
ใส่ซองอำมาลากับมีเหรอป้า อันนี้ถ่ายเบื้องหลัง
เบื้องหลังหลายโพด
หัวป้อนไข่อ้ายซ้ายป้อนไข่นาง
เออมือหัวแล้วมันกายลงเทิงเออนั่นแหละเอาป้อนนั่งลง
อ้าปาก
เอาไปมันเลย
โอ้ยคุณโจรเจ้าสาวอันเจ็บขา
สูงเด้อ อำมาลาหรืออำมาลินนี่เหรอ
อมรินทร์อมรินทร์
เดี๋ยวโก้จะขึ้นนี่
แม่ไป
ขอส่องไล
เบื้องหลังพี่น้องเลยคนเพียบเลย
กินใจเย็นๆก่อนลูกใจเย็น
น้ำน้ำ
ใจมันลองคอแล้วจ้ำ
น้ำ
เปลี่ยนกันกินน้ำนะ
เป็นการ
อย่าไปขายได้หน่อย
เจ้าบ่าว
ขายได้
เอาน้ำเอาน้ำนะลองลอง
ตามที่ก็ประเพณีพี่น้องเขาต้องได้ป้อนไข่พี่น้อง
เจ้าสาวแค่เจ้าสาวหันใจบ่ออก
เจ้าสาวฮอน
เอาน้ำนะลองลง
สื่อมวลชนก็มีได้ผู้ป้อนนี่ก็สื่อมีบ่ได้มีหลายดอก
สองคำเจ้าจะจ้ำน้ำตาลจ้ำ
มิตรว่าเจ้าสาวแค้นไข่โมแมนด้วยนี่นะ
ค่อยนั่นแหละน้ำลองลง
โอเคเป็นนั่นแหละ
กินเองเหรอบ่อย
เออบอกกันแน่วันนั้นต่อไปก็
คำที่สองคำที่สาม
ข้าง
กินได้ผู้ละเฮาก็ยังผู้ละคำบัดนี้ยังผู้ละคำ
จำลายๆเด้อบักพริกนะ
จะบ้านจะไม่ได้ได้พูดเด้อ
คุยกินคุยกินคุยกินเด็กก็อดเอา
มาเขาออก
ไปบัดนี้เราได้ผู้ชายครับจูงผู้จูงผู้จูง
จู
เอามาผู้จูงมาจูงได้เขาแล้วกันร้อยจง
ใส่มุงกวง
จูงมาจูงจงไปทางขา
จมยังบ้านนี่
จงอันนี้แหละ
ไว้นี่บ่
แม่ก็เป็นเองไปหันแล้วให้ขามานอนเขาน่ะ
เนาะ
ป้อนไข่ป้อนหยังแล้วก็สีจูงออกไปเข้าภาคขวัญต่อพี่น้องบัดนี้
จูกันยางกันยางหลัง
ร้อยยางออกมาผูกแขน
อ่ะเสียเอาออกไปเข้าพิธีผูกแขนไปพี่น้อง
แล้วแม่น่ะจมมาไว้ทั้งหัวจะไว้ทั้งตีน
แรงมึงรอดแล้วเตียงคือโยกโยกเจ๊กๆขับแท้จะลงรอด คือจึกๆยักๆคือว่า
เนี่ยตามฮีตคองประเพณี
นายบ้านเพิ่นก็เว้าว่าบทบันทึกพี่น้อง ก็คือแบบว่าจดทะเบียนสมรสนั่นเองพี่น้อง
วงภูทรวงภูทร
บ้านเฮาก็บ่บันทึกเนาะ ทางเขาเจ้าทะเบียนสมรสเนาะ
แม่น
วันเดือนปีเกิดวันที่ 15 เดือน 11 2000 ปี 2000
ตอนนี้ก็เข้าพาขวัญแล้วพี่น้อง เข้าพิธีแล้ว เริ่มเข้าสู่พิธีแล้วพี่น้อง
สละโสดแล้ว
นางภูเวียง ศรีตุลา
อกหักเป็นแถบเลยบัดนี้
เกิดวันที่ 14 เดือน 6 ปี 1998 อาชีพ
พี่น้องจ้า คลิปนี้บ่าวแบวก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ตอนนี้ก็เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเข้าพิธีแล้วพี่น้อง เข้าพาขวัญแล้ว ไปเลยพี่น้อง สบายดี
ท่านสุขสาคร วงศ์ภูธร